ใคร ครบเครื่องเรื่องเล่าMV มากมา
สวัสดีครับชุมทางฮอตโชว์ครับวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารเป็นยาเช่นเคยกับอาจารย์โฉบเฉี่ยวและอาจารย์อีฟสวัสดีครับ
ย
สวัสดีครับพี่นกสวัสดีครับผม
ต่อกันมาจากทุกๆวันที่เราจะต้องเจอกันท่านผู้ชมครับตอนดึกๆเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่เรามีสมาธิมากที่สุดแต่ที่แน่ๆผมเชื่อว่าสุขภาพนั้นสำคัญและเป็นที่กังวลกันอยู่วันนี้อาจารย์จะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ
วันนี้ได้ข่าวพี่นกไปได้อะไรมาเหรอครับผมได้ข่าว
ผมไป เก็บมะขามเปียกตามที่อาจารย์บอกมาคือไอ้เจ้ามะขามเปียกเนี่ยเวลาไปซื้อที่ตลาดนะรูปร่างหน้าตามันจะเป็นกำก้อนๆใช่ไหมอาจารย์
เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
เป็นกำก้อนๆแบบนี้เป็นก้อนๆกำๆอย่างเงี้ยแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าทำยังไงเราจะได้มาเป็นฝักสดๆผมก็คิดว่ามันคงเป็นต้นมะขามเปียกโดยเฉพาะ
นี่แบบนี้แบบนี้ อืม
ไปถามเลยครับต้นมะขามเปียกมีไหมถามทั้งอำเภอก็ไม่เจอ
อำเภออะไรครับ
ฮะ
อำเภออะไรครับ
บอกไม่ได้เดี๋ยวมีคนตามไปเจอไปถามมาแล้วเขาบอกไม่มีหรอกต้นมะขามเปียกมันมีแต่ต้นมะขามธรรมดานี่แหละผมก็ให้เขาพาไปดูอาจารย์ ผมนึกว่ามะขามมันต้นเล็กๆโอ้โห
ต้นใหญ่
มะขามต้นนี้ก็ต้นไทร
อ
อ่า
ผมนึกว่าพี่นกไปเอามะขามไปหาแถวสนามหลวงซะอีกแล้วเนี่ย
โอ้ยอาจารย์ทำงานไม่เก็บเดี๋ยวเขาว่าเอาคือต้นใหญ่มากแล้วก็ไอ้เจ้าฝักมะขามเปียกมันก็คือฝักเหมือนมะขามหวานนี่แหละ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมใช่ครับ
แต่บังเอิญมันเปรี้ยวฝักเหมือนมะขามหวานทุกชนิดแต่ว่ามันเปรี้ยว
อืม
แล้วเขาก็เก็บมาให้ผมก็เลยคือมีความตั้งใจว่าอยากจะทานยามะขามเปียกของอาจารย์เนี่ยก็เลยเอามาให้อาจารย์ตอนนี้อาจารย์เอามาแช่น้ำร้อนแล้ว
ไม่ใช่น้ำร้อนแล้วโอเค
อาจารย์เตรียมแช่น้ำร้อนใช่ไหมฮะ
นี่ได้แบบนี้มาเลยนะ ก็เอามาแช่ธรรมดาเนี่ยแหละครับพี่นก แบบง่ายๆนะบ้าน
ผมว่านะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆฮะ
บ้าน เราเนี่ย มะขามเปียกบ้านๆเรานี่ นะสด
นะฮะอันนี้สดใหม่แน่นอนนะฮะ
สดใหม่แน่นอนเพิ่งได้มาหยกสดร้อนสดสดร้อนร้อน
เพิ่งได้มาเพราะอันนี้พออาจารย์ใส่น้ำร้อนไปนี่เขาแตกตัวเหรอ
มันจะละลายมันเปื่อย
ใช่มันจะละลายเร็ว
โอ้ง่ายมากเลยอ่ะ
ง่ายมาก
เห็นไหมของใหม่เนี่ยง่ายเห็นไหมฮะ
เนี่ยเปื่อยแล้วเปื่อยแล้วเนี่
อื ม
เปื่อยได้ไหมแต่บางที
ยเอาอันนี้จริงๆไอเนี้
ฮะ
ยเราเอามาขัดตัวได้นะเนี่ยพี่นก
ไอ้เส้นๆเนี่ยเหรอ
เส้นเนี่ยครับ
อ่า
เส้นใยเนี่ยนะ
ผมเป็นใยใช่เส้นใยเขาเนี่ยขออนุญาตนะขออนุญาตใช้มือเนาะ เพราะถุงมือผมล้างแล้วผมเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมา
ขอบคุณครับอาจารย์ไม่ต้องบอกก็ได้ครับอาจารย์ จะไม่กินก็ตอนนี้แหละครับ
ไอเนี่ยเคยเห็นไอ้ที่ฝักขัดตัวเขาไหมพี่นกฝักขัดตัวอันนี้เราใช้อันเนี้ยมาขัดตัวก็ได้เราเก็บเอาไว้เยอะๆเยอะๆเยอะๆ
ใยธรรมชาติ
ใยธรรมชาติเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับผมแล้วจริงๆยังมีสูตรเขาเรียกว่ากลุ่มพวกสครับผิว
อืม
ทาหน้าพอกหน้าสบู่มะขามมะขามเปียกทั้งนั้นเลย
ก็คือไอ้เจ้าใยเนี่ยนะ
ใยเนี่ยแหละครับผมไม่ใช่ใยเราเอามาขัดตัว
อ่ะ สมมติว่าอ่ะผมเอามะขามเปียกมาทำอย่างนี้แล้วผมเก็บใยนี้
เอาเก็บใยเอาไว้เก็บใยเอาไว้เดี๋ยวเราค่อย
ต้องเอาไปแช่เย็นไหม
เก็บไว้ตากแห้งก็ได้ครับผม
เหรอ
ไม่ต้องแช่เย็น
ก็ถือว่าอันนี้จาง
เดี๋ยวผมเพื่อ sterilize หน่อยเดี๋ยวจะทำแกะอย่างนี้ก่อน นะนี่ถ้าใครมีมะขามเปียกอยู่ที่บ้านนี้ทั้งขายได้นะทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยเราก็จะได้พวกเป็นเขาเรียกว่า
อื ม
เนื้อละ หมดละ
ไม่ยากเลย
เราจะทำอะไรนะคะ
นี่เป็นเนื้อละ วันนี้ทำอะไรดีเนาะ
ทำน้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกอันนี้น้ำมะขามเปียกอันที่หนึ่ง
อ่า
น้ำมะขามเปียกเนี่ยอาจารย์ผมไปลองมาแล้วใครที่ท้องผูกจัดๆนะฮะก็สามารถเอามะขามเปียกมาแช่น้ำร้อนชุบๆๆๆเงี้ยนะแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรเลยก็กินเข้าไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าอยากอร่อยแบบผมว่าผมก็โรยเกลือจิ้มนึง
อืม
แล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไปประมาณช้อนกว่าๆเพราะว่าผมชอบหวานนิดๆนะแล้วผมว่าคนๆอย่างนี้นะอาจารย์ด้วยมะขามเปียกนี้นะคนนี้นะแล้วพอมันอุ่นนะผมก็
สดเลย
ยกทั้งชาม
แล้วทั้งชามเลย
โอ้โหมันรู้สึกว่า
อืม
รู้สึกเราทำดีกับตัวเองอะ
อ่า
อันดับแรกเลยนะ
ใช่
รู้สึกว่าเราได้ทำดีกับตัวเราเองแล้วพอเช้าขึ้นมาหลังอาหารเช้าก็ทำให้เราถ่ายได้ง่าย ใครที่ถ่ายผูกถ่ายเป็นกระสุนถ่ายเป็นก้อนแข็งถ่ายเป็นก้อนๆเล็กๆๆๆอย่างเงี้ยมันจะนุ่ม
อืม
จริงๆเรียกว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบกินผักนะ
อืม
พวกนี้เป็นไฟเบอร์เนี่ยเป็นไฟเบอร์
หลานผมเนี่ยไม่กินผักลูกชายก็ไม่กินผัก
อือหือ
ครับไม่รู้เขาสอนกันมาไง
อืม
อ้าว
ไม่รู้จะทำไง
แต่ลูกพี่นกไม่ใช่เหรอครับ
ครับก็ผมนี่นะครับสั่งสอนน้อยผมไม่กล้าด่าครับ <laughs> ลูกคนอื่นจะไม่กล้าด่าครับวันนี้คงจะเป็นเรื่องของการทำของอร่อยให้สุขภาพเราดีนะฮะด้วยเริ่มต้นเมนูแรกอาจารย์โฉบบอกว่าเอาน้ำมะขามเอามะขามเปียกมาแช่น้ำร้อน
มะขามเปียกใช้น้ำร้อน
นะฮะก็จะมีอาการเป็นน้ำมะขามเปียกข้นๆแบบนี้
นี่เป็นแบบนี้ โอ้โหข้นละนี่พอเราแช่เอาไว้สักพักนี่ยิ่งข้นเลย
ฮะ พอเป็นข้นแล้วเราจะยังไงต่อไปครับอาจารย์
เดี๋ยวผมจะทำปกติเนี่ยเราก็กินสามารถกินอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าแบบที่พี่นกบอกก็คือเรากินสดเลยแต่วันนี้เราทำอะไรให้มันอร่อยขึ้น
อร่อยขึ้นยังไงจ๊ะ
เราต้องแบบว่าเป็นแบบเป็นเหมือนแบบเป็นม็อกเทลเล็กๆ
อ๋อคือพูดง่ายๆว่า
ทำให้เป็นเครื่องดื่ม
เราจะทาน
ทำให้เป็นเครื่องดื่ม
อ่า
ยาแต่เป็นลักษณะของอาหารเพื่อเอาอาหารเป็นยาก็คือทำเป็นเครื่องดื่ม
ทำเป็นเครื่องดื่ม
กินง่ายอร่อย
กินง่ายให้อร่อย
แล้วก็มีดีต่อสุขภาพ
ดีแล้วเห็นไหมเนี่ยพี่นกที่มันข้นๆเนี่ยไฟเบอร์ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เขาเรียกว่าไม่ค่อยชอบกินผักเราก็หันมากินพวกเนี้ย
สภาพนี้เราเคยเห็นตอนเด็กๆตอนที่คุณแม่ทำแกงส้มเราก็จะเห็นไอ้สภาพนี้แหละ
ถูกต้อง
คือเขาจะใส่เครื่องแกงส้มแล้วก็ใส่ไอ้ตัวนี้ลงไปในน้ำแกงส้มใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับผมเราไม่ได้เป็นอาหารเราก็มาเป็นน้ำ
คื อเขาบอกว่าอ้าวแล้วทำไมคุณอย่างนี้กินแกงส้มก็เป็นยาระบายก็เนี่ยหนึ่งถ้วยอย่างเงี้ยได้ระบายละ
ใช่ครับผม
แล้วไอ้หนึ่งถ้วยเนี่ยไปใส่ในหม้อแกงทั้งหม้อใหญ่ๆอ่ะ คุณต้องกินแกงหม้อนั้นให้หมดถึงจะได้ยาเท่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงจะระบายมันก็เลยย่อลงมาตรงนี้ดีกว่าอ่ะ
เราย่อมาตรงนี้ดีกว่า
ทำไงต่ออาจารย์
แหมทีนี้มันก็จะต้องผสมของอร่อยก่อน
ผสม อะไร
ทำเป็นเบสก่อนอันที่หนึ่งนะก็จะต้องเอา น้ำเนี่ยนะ
ฮะ
เอาน้ำมะขามเปียกเนี่ยนะครับผมก็จะเอาไอ้ที่ข้นๆเนี่ยนะพี่นกไอ้ที่ข้นๆนะอันนี้เก็บเอาไว้ได้ต่อนะเนี่ยนี่ได้หลายสักหลายแก้วเลยเหมือนกันนะเนี่ย ผมเอาไอ้เบ็ดๆเนี่ยนะ พี่นกใส่ลงไปก่อน ข้นไหม
แค่นี้เหรอ
นี่ไฟเบอร์แล้วนี่ไฟเบอร์เลย
มีแค่นี้เหรอ
นี่ได้ไฟเบอร์ประมาณนี้ก็ได้หลังจากนั้นนะครับผมจะใช้ตัวนี้สักหน่อยน้ำผึ้งเนาะ
อืม
นี่น้ำผึ้งมีสรรพคุณมากมายเนาะทั้งบำรุงกำลัง
ครับ
นะครับช่วยทำให้ร่างกายสดชื่น
อืม
นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่อ่อนเพลีย
อืม
นะครับอันนี้เราผสมกับตัวของ มะขาม
ครับ
เนาะน้ำมะขามเปียกตรงนี้นะเพื่อเพิ่มความหวานเนาะ
ประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
อันนี้จริงๆผมแล้วแต่ความชอบนะ
อาจารย์ชอบหวานใช่ไหมล่ะใส่ลงไปแล้ว
ผมชอบความพอดี เราใส่ลงไปแล้วได้ความหวานแล้วนะเปรี้ยวหวานเราได้เปรี้ยวแล้วหวานแล้ว
อืม
นะครับทีนี้เนี่ยผมจะทำการเรียกว่าอันนี้สักนิดนึงให้ต้องเช็คเอาง่ายๆก่อนเนาะเราผสมอย่างนี้เสร็จนะใส่เกลือเหมือนเดิมปึ๊บนี่ลงไป
เอาง่ายก่อน
อ่าเกิด
เกลือลงไปนะ พอเสร็จปุ๊บนะ เราก็ใช้อันนี้นะ
โซดา
โซดาใช่ครับผมโอเคครับผม ลงสักหน่อย จริงๆอันนี้เราเช็คสักนิดนึงนะโอ้ผมใส่ขอน้ำแข็งหน่อยครับผมนี่กินได้แล้ว
ตอนผมกินเนี่ยผมกินอุ่นๆเลยไม่ได้กินน้ำแข็งเลยอ่ะ
เอาเรากินอร่อยอะเที่ยวนี้
อ๋ออร่อยใช่ไหมโอ
เราอร่อยมาได้เลยครับมาได้เลยครับ
้
วันนี้เรามาขาย
โอ้ย ดูสิครับ
นี่วันนี้ตั้งใจจะมาเอาให้ เราก็เอาอันนี้เลยพี่นก
แค่นี้เหรออาจารย์
ใช่ให้พี่นกคนแรกเลย โอ้โหเป็นไงบ้างพี่นกดู
อืม
ก็ดูดีครับอาจารย์ครับดูแล้วก็ไม่เลวนะ
ไม่เลวแน่นอนครับอันนี้
น่าจะรับประทานได้
นะครับ นะครับแต่เดี๋ยว ไปฟังเพลงเพราะๆก่อนเดี๋ยวผมขอลองชิมสักหน่อยว่า
โอเค
ผม
ม็อกเทลมะขามจะช่วยอะไรบ้างครับตัวนี้
ช่วยระบบขับถ่ายแน่นอนครับอันนี้
กินแล้วก็ไม่ถ่ายถ่ายน้อย3 วันถ่ายที
นี่เรายังมีการแต่งนี่เป็น
โอ้โหอาจารย์
โอเคครับผม
พอจะมาคุณลุนช่อง
ได้แล้วครับผมอันนี้นะครับ
ทำยาไม่พอจะมาแต่งให้สวยอีกต่างหาก
โอ้โห
นี่มะขามอ่อนใบมะขามอ่อน
ใบมะขามอ่อน
ใช่ครับแล้วก็มะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกน้ำผึ้งเกลือนิดหน่อย
เกลือนิดหน่อยโซดานิดหน่อยก็ออกมาแก้วนี้แล้ว
โซดาเล็กน้อย เราออกมาเป็นแก้วนี้แล้ว
เอาละฮะก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าไอ้เจ้าสรรพคุณของมะขามเนี่ยมีเยอะมากเพราะว่าตัวของ มะขามเองเนี่ยก็มีวิตามินซีสูงใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
มีวิตามินซีสูง
นี่สูตรแรกนี่สูตรแรก
วิตามินซีสูงแล้วก็ยังมีไฟเบอร์สูง
มีไฟเบอร์สูงใช่ครับ
มีการกระตุ้นการขับถ่าย
การขับถ่าย
อาจารย์เคยบอกว่ามันล้างเมือกในลำไส้ด้วย
มาล้างเมือกในลำไส้ใช่ครับผมทีนี้ถ้าอย่างที่เราคุยกันประจำเลยเนาะตอนนี้เรา ใช้เรื่องของดูแลระบบขับถ่ายเนี่ย
อืม
เราใช้มะขามเปียกอย่างเดียวตอนนี้ยังไม่ต้องไปนึกถึงอะไรที่มันไกลตัวเราเอาใกล้ตัวก่อน
ง่ายด้วย
เอาให้ง่ายที่สุด
ไม่มีอันตราย 100%
ไม่มีอันตรายแน่นอน 100%
นะ
นะครับอันที่หนึ่งก็คือได้สารอาหารจากตัวของมะขามคือวิตามินซีวิตามินซีช่วยอะไรบ้างครับผม
อืม
วิตามินซีก็ช่วยให้เราห่างไกลจากการเป็นหวัด
เป็นหวัดการที่
ใช่ไหมร่างกายแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรงมีภูมิต้านทานโดสอย่างที่บอกโดสมันอาจจะไม่ได้สูงถ้าขนาดเป็น หลักพันมิลลิกรัมนู่นนะแต่เราสามารถกินได้เรื่อยๆกินได้เรื่อยๆ
มันกำหนดไหมอาจารย์ว่าอยากกินเยอะแค่ไหนควรกินเท่าไหร่ไอ้เจ้ามะขามเปียกมันกำหนดไม่ได้นี่มาเป็นฝักๆขนาดมันก็ไม่ได้ชั่ง
คือถ้าเรากินไปแล้วมันเกิดผลข้างเคียงผลข้างเคียงของมันก็คือการระบายไงพี่นก
ระบายมากเกินไป
แต่ถ้ามันระบายมากเกินไปก็ต้องหยุดแล้ว
ผมสามารถทำแช่เย็นทิ้งไว้ค้างวันได้ไหม
นี่ไงได้สินี่พอเราได้อย่างนี้เสร็จใช่ไหมครับพี่นกเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นนี่แล้วอย่างเงี้ยเราไปแช่ตู้เย็นพอเราแช่ตู้เย็นใช่ไหมครับมันจะยิ่งค่อยๆไอเนี่ยไฟเบอร์มันจะยิ่งค่อยๆออกมาแล้วเราก็ตักไอตัวเนี้ยแหละครับผมถ้าเกิดสมมติว่าชอบกินแบบอุ่นๆแบบพี่นกเราก็สามารถชงน้ำอุ่นๆตักเราเนี่ยเราก็ตักเราชอบกี่ช้อนชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็แล้วแต่
คือทำหัวเชื้อไว้
หัวเชื้อเนี่ยหัวเชื้อ
ทำหัวเชื้อไว้แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปผสม
หัวเชื้อ
น้ำอุ่นหรือผสม
น้ำถ้าสมมุติว่าชอบเปรี้ยวๆถ้าชอบเปรี้ยวเราก็ผสมน้ำอุ่นๆทานได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าเปรี้ยวไปไม่ไหวเราก็เติมน้ำผึ้งซะหน่อยอย่างนี้ถ้าเกิดบางบอกว่ากลัวน้ำผึ้งจะมี
น้ำ ผึ้ง
น้ำตาลมากเกินไปเราก็ไปหาซื้อสารสกัดหญ้าหวานเยอะแยะก็มาใส่ ให้กินง่ายเห็นไหมง่ายไหม
ง่าย
ทำอะไรให้มันง่ายมันก็จะง่าย
ถามอาจารย์ตรงนี้เลยว่าน้ำผึ้งแท้เนี่ยใส่ขวดไว้ต้องแช่เย็นไหมครับ
ไม่ต้องแช่ครับ
น้ำผึ้งนี่ไม่ต้องแช่เย็นนะถ้าแท้นะไม่ต้องแช่สองคือ
ไม่ต้องแช่ไม่ต้องแช่ครับ ไม่ต้องแช่ครับ
มันเก็บได้นานแค่ไหนครับ
มันเก็บได้นานมันมีน้ำผึ้งอันนี้เรียกว่าน้ำผึ้งสดเนาะก็คือได้มาอยู่ในช่วง1 ปี 2 ปีเนี่ยโดยประมาณเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บเอาไว้เขาเรียกว่าน้ำผึ้งค้างแรมปีนะน้ำผึ้งค้างแรมปีเนี่ยบางคนเขาบอกเก่ามันจะดำสีเนี่ยมันจะแบบมันจะดำขึ้นบางคนเขาก็บอกกลัวไม่กิน
ใช่
เขาไม่กินแต่เรานั่นแหละเราไปทำยา
น้ำผึ้งดำไปเหรอ
น้ำผึ้งดำๆอ่ะเราเรียกน้ำผึ้ง
มันจะอมขมหลังๆ
ครับผมน้ำผึ้งค้างแรมปีเนี่ยเขาก็ส่วนใหญ่เวลาทำพวกสมุนไพรสมัยก่อนเนาะเขาก็ต้องเอาน้ำผึ้งยิ่งน้ำผึ้งยิ่งเก่ายิ่งดีถ้าเป็นยา
เอาเหรอ
ทำยา
อ๋อนี่ผมควรจะเก็บน้ำผึ้งใช่ไหม
น้ำผึ้งเก็บเอาไว้ยิ่งเก่ายิ่งดีใช่ครับผมสะสมน้ำผึ้ง
ควรสะสมน้ำผึ้งใช่ไหม ฮ่าได้แล้วได้วิธีการแล้ว อ๋อเพราะงั้นอย่าทิ้งน้ำผึ้ง เก็บเอาไว้
เก็บไว้ใช้ได้
ใช้ได้ม็อกเทลมะขามเปียกนะครับเราทำออกมาละเดี๋ยวเราจะมาจิ้มเป็นไงอาจารย์
สดก่อน อร่อยแล้วผมก็กินอันนี้ด้วย
โอ้โห ไม่รู้ไปหิวไปจากไหน
กินคนเดียว
แล้วเราก็กินคนเดียวแล้วกินน้ำลายเอื้อกเอื้อกเอื้อกไป
เอากินคนเดียวเอง เฮ้ย เปรี้ยวกำลังดี
โอ้โหเอาละอาจารย์พอเหอะผมอิจฉา
อุ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
อาจารย์ครับเมื่อกี้นี้เราคุยค้างตึงกันอยู่ตรงที่ว่าเรื่องของ
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งที่มันเก็บเก่าๆหรือน้ำผึ้งที่มันสีเข้มๆเนี่ยมันกินได้ไหมมันเก็บได้ไหม
น้ำผึ้งเก็บเก่าๆ จริงๆมันใช้ได้
อาจารย์ยืนยันว่ามันเก็บได้
มันเก็บได้มันใช้ได้เลยแหละครับผมแล้วเราเอามาทำยาจริง
อืม อืม
อืม
ๆนะครับก็คือแต่เดี๋ยวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ายาลูกกลอนเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเห็นละส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นยาแคปซูลซะส่วนใหญ่
อื
อืม
เนาะแต่ถ้าเป็น
ม
แพทย์โบราณเขาจะเอาน้ำผึ้งเนี่ยมาบดกับตัวสมุนไพรต่างๆจริงๆสมุนไพรมันคืออะไรมันก็คือตัวพวกพืชผักต่างๆที่เนี่ยที่มันแห้ง
อืม อืม
ลงไปเนาะ
อืม
อย่างสมมติบัวบกว่ามันมีขึ้นเขาเก็บเอาไว้กินไม่หมดตากแห้งเอาไว้
อืม
เนาะเป็นพืชผักสีเขียวทั้งหลายต่างๆมันแห้งมันตากเอาไว้โบราณบอกคงไม่รู้ไปทำอะไรเก็บเก็บเก็บมารวมกันเอามาตำบดกลายเป็นยาเขียว
อืมอืมอืม อืม อื
เอาไว้ทำเอาไว้สำหรับแก้
ม
ไม่ใช่
ไข้ในยามเจ็บป่วย
อืม
ยาเขียวเนี่ยถ้าใครไม่ได้สนใจเราก็จะมองว่าเป็นของที่มันธรรมดาจนลืมมองข้ามไป
อืม
อืม
ขายเป็นซองซองซองหนึ่งมีหลายๆเม็ดกินทีก็ต้องกินเยอะๆกินที 5 เม็ด 10 เม็ดอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืม
พอไปดูเรื่องกรรมวิธีการผลิตแล้วคุณจะเข้าใจเลยฮะผมไปดูการผลิตมาไอ้เจ้ายาเขียวเนี่ยไม่ใช่แค่บดทิ้งไว้เฉยๆนะเขาจะต้องมีการไปผึ่งหมักให้มันเกิดรา
อ่า อ๋ออันนั้นก็เป็นกระบวนการอีกรูปแบบวิธีหนึ่งเรียกว่าเขาเรียกว่า
เพิ่ม
antiseptic แบบโบราณ
อืม
ก็คือเอาลามาทำยา
พอทิ้งให้มันขึ้นรา3 ราตรี
ครับ
พอราขึ้นเขาจะเลือกอีกว่าจะต้องเป็นราสีน้ำตาลถ้าเป็นราดำ
ลาสี สีไม่ได้ไม่ได้
ทิ้งเลย
ไม่ได้
ยาเสียเลย
ครับผมมันจะออกเป็นเหลืองเหลือง
อืม
นะเหลืองเหลืองเขียวเขียว
อืม
อืม
นะครับโบราณเรียกว่าการหม่ายาให้เกิดสัมพหุลา
เกิดอะไรนะ
สัมพหุลา
พหุลา
สัมพหุลาเหลือง
สัมภอุรา
อืม
ใช่ครับผมก็คือเกิดลาขึ้น
เรียกสัมภอุรา
ครับเขาเรียกสัมพหุลาการ
เพราะ
สัมภุลา
หมัก
หมักยาให้ลาขึ้น
หมักยาให้ราขึ้นถ้าเปรียบเทียบสมัยนี้ก็เหมือนกันที่เราทำน้ำหมัก เราก็จะได้จุลินทรีย์ธรรมชาติ
จุลินทรีย์ธรรมชาติ
แล้วเขาถึงจะเอาไอ้เจ้ารากับตัวยานั้นไปบดไปคลุกกัน
คลุก ไปคลุกกันเป็นหัวเชื้อ
ค่ะ
เป็นหัวเชื้อ
เป็นหัวเชื้อแล้วก็เก็บหัวเชื้อนี้ไว้แล้วก็จะเอาไปผสมเข้ากับตำรับยาอื่นๆได้ต่อ
คือฟังแล้วมันจะดูแบบวิน่ากลัวแบบกินแต่จริงๆอ่ะพวกยาเพนิซิลลินพวกเนี้ยค่ะก็มีวิธีการแบบ
ครับ
ยาฝรั่งก็ทำแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะยา
ยาแก้อักเสบของฝรั่ง
ใช่ใช่
ครับ
ก็ทำแบบนี้
ใช
แต่มันไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้ครับต้องรู้อันนี้ก็ต้องรู้วิธี
่ อ่า ต้องรู้วิธี ค่ะ
เพราะฉะนั้นยาเนี่ยมันไม่ได้ทำกันง่ายๆบางทีท่านผู้ชมบอกว่าเคยทานยาแล้วไม่หายเนี่ยบางทีอาจจะเกิดจากกรรมวิธีการผลิต
อืม
ยาแต่ละที่ผลิตไม่เหมือนกันการเอาวัตถุดิบมาผลิตเป็นเรื่องสำคัญถ้าวัตถุดิบและวิธีการผลิตไม่ถูกต้อง
อืม
ตามตำรับตำราวิธีการเหล่านั้นก็อาจจะทำให้คุณสมบัติของยาเนี่ยมันลดลง
ใช่ครับผมใช่ใช่ครับ
ถูกไหมอาจารย์ นะเพราะงั้นต้องเลือกเนาะ
นี่เดี๋ยวต้องบอกอีกก่อนนะพี่นกไม่ใช่ว่ายาเขียวทุกตำรับเขาจะทำสัมบะฮูลาหมดแล้วเดี๋ยวคนตกใจแล้วแบบไม่กล้าไปกินยาอีกอันนั้นมันขึ้นอยู่กับตำรับ
จะเป็นแบบนั้น ไม่ อ่า
บางตำรับ
ยา บางตำรับ
บางตำรับ
ก็คือจะบอกว่า
ถูกต้องครับ
บางตำรับเขาก็ไม่ได้มีการเอามาหมักแบบนี้
ไม่ได้มี ใช่ใช่
อืม
บางตำรับเขาผลิตเลย
ต้องบอกก่อน อ่าใช่ครับ
อันนี้ไม่เหมือนกันนะอันนี้เราเล่าให้ฟังเพราะว่าท่านผู้ชมเห็นว่าคือผมมองกับวิธีการผลิตยาแล้วเราคิดว่ามันง่าย
อืม
จริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายเสมอไปแต่สิ่งที่เอามานำเสนอท่านผู้ชมในรายการนี้จะเป็นวิธีการที่ง่าย
อืม
ที่สุดไม่ใช่ง่ายเฉยๆง่ายที่สุดง่ายๆแบบทำกินเองได้มีประโยชน์แน่ๆไม่ต้องไปหมักไปทำปุ๊บกินปั๊บ
ที่สุด
อืม
ของหาในท้องตลาดพูดได้ง่ายว่ายาที่เราผลิตมันคืออาหารเราเอาอาหารมาดัดแปลงเพื่อเป็นยาถ้ากินนิดหน่อยมันก็เป็นอาหาร
ใช่ครับผม
อืม
กินให้มันมากไปอีกนิดนึง
อ่า
มันจะกลายเป็นยาทันทีนั่น
อ่า
นะฮะ
ถูกต้องครับ
เพราะงั้นวันนี้ม็อกเทลอาจารย์
ม็อกโอ้อร่อย
ทำง่าย
เดาง่าย
นะฮะท่านผู้ชมไปต่างจังหวัดเจอมะขามถามเขาเลยมะขามต้นนี้มันเปรี้ยวไหม
อื้อหือ
อืม
ถ้ามันบอกว่ามะขามเปรี้ยวเมื่อไหร่แล้วก็คุณขอซื้อเขาเลยแล้วกลับมาแกะเปลือกออกแล้วก็กำก้อนๆใส่ตู้เย็นไหมนั่นแหละครับคือมะขามเปียกธรรมชาติแล้วคุณจะไม่ต้องมานั่งท้องผูก
ไก่หมูอะ
อาจารย์นะ
ปรับสมดุลในระบบขับถ่าย
แล้วเดี๋ยวอัดเทปกันไปอัดเทปมาเดี๋ยวอาจารย์ก็เข้าห้องน้ำดิครับ
จุกก็หายไป
อร่อยอร่อย
อร่อยนะอาจารย์ก็ยังเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
อืม
สำหรับมะขามเปรี้ยวนะครับไปพูดแต่มะขามเปียกบางทีไม่เข้าใจมะขามเปรี้ยว
อืม
ค่ะ
เอามาละลายน้ำอุ่นเอาซังออกเอาเม็ดออกเหลือ
Okay.
อ่า
ข้นๆไว้เอามา
คน
ค่ะ
ผสม
อืม
เกลือนิดหน่อยน้ำผึ้งเป็นสักหน่อยหนึ่งคนๆถ้าอยากอร่อยใส่น้ำแข็งนะฮะใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ทานเถอะครับผมไม่อยากให้คุณนั้นเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่
อ่า
นะฮะใช่ไหมอาจารย์ที่ท้องผูกอันตรายนะ
ใช่ครับ กินพวกนี้ทุกวันเนี่ยโอ้มันช่วยหลายอย่างนะครับช่วยทั้งล้างระบบหลอดเลือดช่วยทั้งล้างระบบลำไส้เป็นภูมิต้านทานให้ร่างกายมีจุลินทรีย์ในตัวของเขาก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาหารของจุลินทรีย์ในลำไส้นะครับเพราะฉะนั้นพวกเนี้ยกินได้ทุกวันไม่ได้กินได้ทุกวัน
อืม อืม ว่าแต่ไม่ได้อืม
กินได้ทุกวันกินได้เรื่อยๆเพราะปริมาณมันกินเป็นอาหาร
เพราะเรากินเป็นอาหาร อืม
ไอ้ที่ผมมีอยู่ถุงนี้มันจะอยู่ได้สักกี่วันละจานเนี่ย
โอ้โหนี่โอ้โหอันนี้ก็ได้หลายแก้วแล้ว
เราแบ่งวันละ
เนี่ยผมไปเอาอันนี้
นะพี่นก
ประมาณสักสามฝักอะค่ะ
เก็บมา
นี่เราใช้ไปเท่าไหร่เองนี่
อ่า
4 ฝักจาน
สี่ฝักเอง
ประมาณสามถึง
นะครับ
ห้าฝักค่ะ
เดี๋ยวผมก็จะต้องไปเนี่ยผมก็ไปให้เขาเก็บมานะเนี่ยแล้วผมก็นี่ยังนิ่มๆอยู่เลยเนี่ย
อ่า
อื
ดีจังเลยเนี่ยแล้วก็ละลายน้ำง่ายด้วยเวลามันใหม่
ม
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นี่ยังไม่ได้พูดถึงใช้ภายนอกเลยยังไม่
เน้นย้ำครับสำหรับท่านที่มีอาการท้องผูก
อืม
ไม่ถ่ายทุกวันหรือถ่ายทุกวันแต่ออกน้อย
อืม อืม
ครับ
หรือถ่ายทุกวันออกเยอะแต่คุณคิดว่าดีแล้วคุณลองดูถ้าอุจจาระของคุณสีเข้ม มีเนื้อหยาบแห้งหรือพูดได้ง่ายว่าเกาะก้อนแข็งๆเงี้ยผมว่าอันนี้ก็ยังไม่ถูกต้องหรือบางทีอาจจะเป็นมูกหรือสีเข้มเนี่ยมันอาจจะเป็นอุจจาระเก่าที่คุณถ่ายเนี่ยเป็นของเก่าแต่ยิ่งมีของเก่าในร่างกายคุณอีกถ้าคุณไม่ได้ถ่ายออกมาเป็นสีเหลืองอ่อนนุ่มๆแบบสุขภาพดีนะ
อืม ใช่ค่ะ
ครับ
อันนั้นเราก็ยังถือว่าท่านเสี่ยงเพราะงั้นเราจึงแนะนำให้ท่านทำ
มะขามเปียก
อืม
นะ3ช้อนแล้วกันอันนี้แก้วเล็กโอเคนะ3ช้อนเสร็จปุ๊บ
ทบทวนนะท่านผู้ชมลองดูดีๆ
ทบทวนนะครับ ผมใส่เสมอภาคแล้วกันนะ3ช้อนพี่นกไม่ค่อยชอบหวานมากใช้3ช้อน1ต่อ1นะอันนี้เรียกว่ามะขามเปียก3น้ำผึ้ง3เกลือนี่จับง่ายๆอย่างนี้เลย
หนึ่งรำหัด
หนึ่งหยิบ
1 ลำหัด
หนึ่งลำหัดหรือหนึ่งหยิบโอ้โหอาจารย์ไม่ต้องเยอรมันอเมริกันขนาดนั้น นึกว่าร้านขายเนื้อ
นะครับ โอเคคนๆสักนิดนึงนะตีให้พอเนื้อเข้านะครับ
อืม โซดา
หลังจากนั้นนะครับถ้าไม่ใช้น้ำโซดานะครับเราสามารถใช้น้ำดื่มใส่สักนิดนึงคนให้มัน
น้ำด่าง
เข้าหน่อยนะครับผมหลังจากนั้นผมจะใช้
ใส่น้ำแข็ง
ตัวน้ำแข็งก่อนอย่างนี้นะครับ
อืม
ลงไป
อุ้ย
นะครับแล้วก็เอาโซดาปิดท้าย นะครับนี่ขายได้ด้วยนะพี่นกนี่
อ่า เพราะ
แล้วเราก็จะมีแหม
ไอ ยอดนะ
ยอดมะขามอ่อนยอดมะขามอ่อนสักนิดนึงตกแต่ง
เด็ด
สวยงาม นะครับผมอันนี้เราก็จะเสิร์ฟ พี่นกให้พี่นก
เวลากินก็คงจะ
ต้องคนสักนิดนึง
ต้องเป็นมนุษย์สักนิดหนึ่งนะฮะ
นี่ครับผม
ให้พี่นกคน
โอเคครับโอ้ต้องมีช้อนอย่างนี้นะครับโอ้เข้าท่า
โอ้ช้อนลายใบมะขามด้วย เวลาทานก็คนหน่อยนะครับ
ครับผม
อืม
ให้พอเข้า
นี่
แล้วก่อนทานนะครับพี่นกจะต้องกินยอดมะขามก่อนนะครับผมอันดับแรก
ท่านมาถามก่อน
นะครับผมรับประทานยอดมะขามก็ก่อนได้เลยครับมันจะฝาดฝาดนิดๆนะครับผม หลังจากนั้นจึงค่อยดื่มน้ำตามนะครับผม
อาจารย์ครับไอ้ยอดมะขามนี่ก็สุดจะเปรี้ยวแล้วครับอาจารย์ครับ
มันจะฝาดฝาดเปรี้ยวๆเนาะนะครับ
อืม
ลองดูซิครับ โอ้โห
อ่ะชน
ชนแก้วครับพี่นก
เอ้ยไม่ธรรมดา
อันนี้เรียกดื่มแบบมีความสุข
ใช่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 คือกินในระหว่างที่ซีรีส์จบตอน กำลังจะโหลดขึ้นในตอนใหม่
เป็นไงครับอันนี้1ต่อ1อันนี้สุด1ต่อ1เป็นไงครับ
มัน เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานกำลัง่
อ อนๆมีความซ่านิดหน่อยที่สำคัญคือเวลาที่เขาโดนโคนลิ้นเนี่ย
โอเคหวานอ่อนๆ
อื
มันจะทำให้กลิ่นขึ้นจมูกแล้วทำให้เรารู้สึกว่าไอ้เจ้ามะขามจริงๆมันหอมกันนะนานแค่ไหนถึงจะถ่ายหลังกินม็อกเทลนี้แล้วนานแค่ไหนถึงจะถ่ายครับ
ม
อย่าไปคาดหวังพี่นกผมบอกอย่าไปคาดหวังกับมันกินให้
ฮะ
มีถ้าเราคาดหวังนะมันจะเกิดเฮ้ยทำไม
ไม่ถ่ายสักที
ไม่ถ่ายสักทีเกิดความวิตกกดดันวิตกกังวล
กดดัน ใช่
เหรอ
ก็บอกแล้วว่าให้กินเป็นอาหารพวกเนี้ยกินเข้าไปเถอะไม่มีอันตรายแน่นอน
คือกำลังจะบอกท่านผู้ชมว่ากินแล้วมันไม่ใช่จะถ่ายเลยนะ
ใช
ใช่
่
มันต้องกินเรื่อยๆ
ถูกต้อง
แต่ถ้าจะเอาถ่ายเลยอ่ะต้องกินเยอะกว่านี้ใช่ไหม
กินเยอะมันก็กินปริมาณที่เยอะขึ้น
ต้องกินเยอะ ต้องกินปริมาณที่เยอะขึ้น
ค่ะ
ใช่ครับผม
แต่แล้วแต่บางคนเขาก็จะเซนส์ต่อมะขามนะคะแบบกินไม่กี่ฝักเขาก็จะไปถ่ายมัน
คือ
มันขึ้นอยู่กับธาตุของแต่ละคน
ขึ้นอยู่กับธาตุ ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าการรับประทานพวกนี้นะครับเรานำเสนอก็คือใช่แหละมันคือการกระตุ้นการระบบขับถ่าย
อืม
ครับ
มันมีไฟเบอร์มันมี
อืม
ครับ
อืม
วิตามินซีมันมีสารอาหารมันมีโภชนาการ
ครับ ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ไม่ต้องกังวลใจเลยเรากินไปมันเป็น สุขภาพที่ดีต่อร่างกายแน่นอน
อืมปรับสมดุล
นะครับไม่มีผลอะไรที่รุนแรงนะครับมีผลอย่างเดียวคือถ่าย
ทานเรื่อยๆเดี๋ยวพอมาเข้าล็อกก็ถ่ายเอง
มันก็ถ่ายเองถูกต้องครับผม
นะแต่ที่สำคัญก็คือเรามั่นใจว่าคุณจะถ่ายแบบสวยงามนุ่มนวลแล้วมีไขมันที่เกาะอยู่ในเมือกลำไส้มันจะค่อยๆ
อืม
มันจะค่อยๆล้าง
หายไป ไขมันชนิดไม่ดีนะ
ค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
คือในลำไส้เราเนี่ยนะฮะมันก็จะมีเมือกอยู่แล้วส่วนหนึ่ง
ใช่
เพื่อที่จะมันจะมีเกล็ดเล็กๆเป็นช่องเล็กๆเนี่ยสำหรับดูดซึมแร่ธาตุและอาหารสิ่งที่ร่างกายต้องการในขณะเดียวกันไอ้เมือกที่ในลำไส้เนี่ยมันก็จะถูกติดสิ่งที่ไม่ค่อยดีอยู่ด้วย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นตัวนี้จะไปล้างตัวเมือกที่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
อาจารย์ครับเดี๋ยวให้น้ำอาจารย์ไป
ครับ ทำ
น้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามิน and Mineral Water
<laughs> ขอบพระคุณครับผม
ผลิตภัณฑ์ LED
ขอบพระคุณอีกรอบครับ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์จบเฉียวและอาจารย์อีฟครับท่านผู้ชมครับวันพรุ่งนี้เป็นเรื่องอะไรดีฮะอาจารย์
ยังอยู่ในเนี่ยโต๊ะเนี่ยแหละครับเป็น
การทำม็อกเทลในการดูแลสุขภาพเราแบบง่ายๆครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชุมทางฮอตโชว์